สวัสดีครับบังวุดภูเก็ตครับอ่าทีนี้ก็มาทางของสำนัก Garmin Marine นะครับ ก็คือต้องเน้นเรื่องวันนี้มาคุยเรื่องเป็นของ sounder ครับเพราะว่า sounder ก็คือตาสายตาที่อยู่ในน้ำที่อยู่ในดูข้อมูลในน้ำกันนะครับซึ่งสำคัญมากในการแยกเป้าแยกรายละเอียดนะครับในแต่ละเวลาวิ่งเข้ากองหรือวิ่งผ่านจุดต่างๆ sounder มีบทบาทมาก ซึ่งการปรับต่างๆนะครับสำคัญมากนะครับในเขตความลึกหรืออื่นๆ ซึ่งไม่สามารถนะครับปรับเป็นค่ากลางๆ ว่าเครื่องปรับอย่างนี้ได้ทุกพื้นที่นะครับ อันนี้ทำไม่ได้นะเพราะว่าแต่ละที่มันจะต่างกันด้วยโดยองค์ประกอบได้หลายๆอย่างนะครับ แต่ตรงนี้ไม่ใช่ปัญหาครับผมตั้งค่าเราตั้งค่าเป็นกลางๆไว้ แต่เมื่อออกหน้างานจริง ส่งข้อมูลกลับมาให้ผมอีกทีหนึ่งผมจะมีข้อมูลตอบกลับว่าอ่ะตรงนี้ต้องเพิ่มอะไรไป ตรงนี้เพิ่มไปวิธีการเพิ่ม อย่างเช่นโหมดนี้ก็คือโหมดคู่เนี่ย sounder ปกติ ขวาก็เป็นระบบความถี่สูงนะครับ ซึ่งทำงานพร้อมกันได้ ความถี่สูงนะครับ ตัวนี้ผมเคยลองนั่งงานจริงตรงประมาณ ห้าสิบสาม เมตรได้นะครับ ทางอันดามันนะครับ ซึ่งโหมดความถี่สูงเราไว้ดูหน้าดิน แยกรายละเอียดหน้าดินกองจริง หรือกองเทียมนะครับ sounder ปกติไว้ดูเชื้อ เชื้อกลางน้ำจะแยกเป้าที่ต่างกันทำงานต่างกัน เท่ากับสองโหมดนี้เพิ่มประสิทธิภาพ ได้ดีขึ้นนะครับ เนี่ยการปรับเซตการ การตั้งค่ารบกวนสูง การเกณฑ์สี ที วี จี มีผลทุกอย่างในเขตความลึกที่ต่างกัน การปรับก็จะไม่เหมือนกัน ซึ่งจากเครื่องจากคลิปนี้ครับเป็นการปรับ เล่นเฉยๆยังไม่สามารถเอาเป็นจริงเป็นจังได้นะครับ แต่สำหรับผู้ที่รับของผ่านทางผมต้องเน้นย้ำเพราะว่าปีนี้ผมดูแลไม่ทันแน่เพราะว่าผมทำให้ผู้ใหญ่ สองสามท่านนะครับเขาเป็นให้โอกาสมา แต่เลยผมจะเน้นว่าเอาปริมาณตรงนี้ก่อนเพราะว่าผมไม่สามารถดูแลผู้ที่รับของทางอื่นได้ ทางอื่นเขาก็เก่งนะไม่ใช่ไม่เก่งคือเขาก็เก่งแต่บางทีอยากคุยปรึกษากันมากกว่านะครับ ก็คือ เมื่อ ปรับเซตตรงนี้นะครับผมอาจจะคุยทาง LINE นะครับหรือทาง Messenger เพราะว่าจะมีข้อมูลเก็บกันนะครับถ้าเกิดโทรคุยผมจำเบอร์ไม่ได้ยกเว้นผู้ที่คุยกันบ่อยๆบางทีไม่ได้เมมเบอร์แต่จำจำเสียงกันได้ เพราะว่าเมื่อรับของไปแล้วนะครับ การอาจจะต้องมีรูปส่งคืนมาให้ผมบางส่วน เพื่อผมจะดูว่าอ๋อตรงนี้อาจจะต้องปรับตัวนี้เพิ่มเข้าไปนะครับอย่างเช่นตัวนี้ โอ้ผมจะตั้งค่าสูงอย่างเดียวเลยได้ไหมบาง ซึ่งบางอย่างไม่เหมาะสมสมมตินะสมมติในกรณีนี้ การใช้ภาวะรบกวนสูงสูงก็คือการตั้งใช้ filter filter ที่กรองการรบกวนต่างๆที่มากนะมากเกินความจำเป็น พอสูงมาก ปลาเล็กๆบางอย่าง เป้าเล็กๆบางอย่างมันไม่ขึ้นจอนะครับมันไม่ขึ้นจอ ซึ่งบางทีเราอิงจากการหา กลุ่มปลาก้อนเล็กๆ เพื่อมุ่งหวังวัฏจักรนะครับปลาเล็ก อยู่ปลาเล็กเคลื่อนมีกลิ่นคาวสูงปลาใหญ่ก็ตามในในส่วนในส่วนของผมคิดผมคิดไปอย่างนั้น เพราะว่าความเป็นจริงแล้วมันจะต่างกันอย่างนี้นะครับ เลยไม่เหมาะครับพูดได้เลยว่าเหมาะไม่ไม่เหมาะเท่าไหร่นะไม่เหมาะ เพราะว่าเราจะตัดกลุ่มปลาเล็กออกไปนะครับ แต่เรื่องการปรับสีต่างๆนี้ครับอยู่ที่ความพึงพอใจของผู้ใช้นะครับว่า ชอบสีไหน ซึ่งทางประมงพี่ๆกลุ่มประมงพื้นบ้านก็ตามนะครับ หรือนักตกปลานะครับ ส่วนใหญ่แล้วผมจะแนะนำให้เป็นพื้นดำเพราะว่าพื้นดำอย่างนี้นะครับ มันสามารถทำให้เราเราเห็นเป้าเด่นชัดดูง่ายกว่าเดิมนะครับ ซึ่งตรงนี้ครับผมเราไม่สามารถนะครับ เปลี่ยนค่าให้เป็นกลางๆ ใช้ได้ทุกพื้นที่ แต่ละพื้นที่มี องค์ประกอบหลายอย่างที่ต่างกัน แต่ตรงนี้ไม่ใช่ปัญหาครับ ตรงนี้เป็นหน้าที่ผมนะครับ เป็นหน้าที่ผมผมใช้คำว่าเป็นหน้าที่ผมเลย ส่งข้อมูลกลับมานะครับ หรือผู้ที่รับไปก่อนแล้ว รับไป สี่ห้า ปีที่แล้ว ยังติดขัดยังสงสัย เรายังคุยได้เหมือนเดิมนะครับ ทักมาได้เลย อาจจะตอบช้าบ้างนะครับ เพราะว่าหลายๆอย่าง แต่รับรองครับ ทักกลับตอบกลับ หรือตรงไหนผมไม่มีข้อมูล ผมจะแจ้งไปเลยว่าขอผมไปหาข้อมูลมาตอบนะครับ นี่คือ สำคัญตรงนี้ครับ หรือบางท่านยังใช้ไม่คล่อง อย่าเกรงใจนะครับว่าเฮ้ยบางผมรับไปปีสองปีแล้วผมยังใช้ไม่คล่องเลย ทักกลับมาได้เลยครับ เมื่อคุณ รับของจากผมแล้ว ผมดูแลกันไปไม่เกี่ยวกับเรื่องประกันครับ คุยกันได้เรื่อยๆนะครับ แต่ตรงนั้นว่าตอบช้าบ้าง ต้องขออภัยนะครับ แต่รับรองครับโทรกลับแน่นอนนะครับ นี่ครับเลยเป็นที่มาของเทคโนโลยีปัจจุบันนี้ครับ ใช้ความถี่สูงยิงคู่กับความถี่ต่ำเพื่อให้ ได้ข้อมูลมากที่สุดกับการดูเป้า หรือเชื้อปลาหน้าดินต่างๆ ที่ครบองค์ประกอบ ซึ่งตอนนี้ต้องใช้คำว่าระบบสแกนข้าง นี่ครับมี sounder ยิงแค่ท้องเรือนะครับ แต่เมื่อเพิ่มระบบสแกนข้างอีกจอหนึ่งหรือเป็นในโหมดตัวนี้ เราสามารถเห็นพื้นที่ทั้งซ้ายทั้งขวา ทั้งหน้าดินและเชื้อ นะครับ นี่คือการเพิ่มโอกาส กับการใช้ sounder นะครับ มันจะเพิ่มรายละเอียดขึ้นมาหลายๆอย่างนะครับ เห็นได้หลายๆอย่างแยกกันไป แต่จริงๆแล้วดีที่สุดนะครับ ส่วนตัวผมนะครับ อยู่ที่พี่พี่ๆก็ไม่ว่ากัน การแยกจอทำงาน ผมว่าดีสุดเพราะว่าในเรือผมใช้หลายจอหลายแบรนด์มากนะครับ ผมจะแยกการทำงานออกเป็นจอเป็นจอไปเลย มันดูเต็มกว่านะครับ มันดูเต็มกว่า อันนี้ในในส่วนตัวผมแต่บางพี่บางท่านอาจจะบางผมขอจอใหญ่ๆสักเป็นเจ็ดนิ้วทำงานพร้อมกันสามจอได้ไหมได้มันก็มีรองรับอยู่นะครับ ครับ ซึ่งต้องขอขอบคุณพี่ๆนักตกปลาและก็ชาวประมงทุกท่านนะครับที่ให้ทางผมมาในช่วงระยะ สี่ห้า ปีนี้ที่ผ่านมานะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ติดขัดตรงไหนรับของทางผมแล้วทักกลับมาได้เลยนะครับ สวัสดีครับบังวุดภูเก็ตครับ